ถึงแล้วค่ะมาเก๊า รถไปรับมานะคะ รอผ่านตรวจคนเข้าเมืองค่ะ จะมีไหมมาเก๊า International Firework Display Contest เดือนสิบนะคะหนึ่งถึงเจ็ดโฆษณาที่สนามบิน ภายในสนามบินมาเก๊านะคะ เรามารอจะขึ้นรถบัสที่สอง
อ่าซึ่งหน้าโรงแรมมีอะไรครับ
หอไอเฟล
หอไอเฟลนะซึ่งโอ้โหต้องบอกว่า พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่อลังการและตระการตาที่สุด ท่านจะได้เห็นสิ่งแปลกใหม่ที่ผมบอกเลยผมไปมาเยอะหลายประเทศ ไม่มีประเทศไหนทำแบบนี้นะเป็นประเทศที่เชิญชวนเป็นอย่างยิ่งให้เรามาเสียตังค์อ่าท่านที่พกโชคมาอาจจะได้ใช้ในที่นี้นะแต่บอกนิดนึงนะครับ ประเทศนี้รายได้อันดับที่หนึ่งคือคาคาสิโน เพราะฉะนั้นท่านจะชนะเขาไหมฮะ <laughs> นะเพราะนั้นแล้วเล่นพออ่าหอมปากหอมคอเป็นกิมมิคนะแล้วก็ท่านถ้าท่านอยากได้ประสบการณ์แปลกใหม่ให้ท่านไปยืนดูคนจีนมาเล่น ลงทีท่านรู้สึกว่า โอ้โห ลงทีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งลงทีรถยนต์คันหนึ่งโอ้โหข้าวกี่โมง ซึ่งเย็นนี้ครับ เราจะพาทุกท่านไปทานข้าวที่บริเวณเวเนเชียน ซึ่งย่อมาจากเวนิส ประเทศอิตาลีทางตอนเหนือนะเมืองแห่งสายน้ำนะท่านจะได้เห็นไม่ว่าจะเป็นห้างแบรนด์เนมนะครับ หรือบ่อนคาสิโน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เห็นคนหน้าเศร้า เห็นคนหน้ายิ้ม คงไม่ต้องถามว่าโดนอะไรมานะคนเศร้าๆก็จะมีหน่อยหวังว่าพวกเราจะยิ้มออกมาทุกคนนะฮะนะฮะอย่างผมก็เคยไปเล่นนะครับ ผมเสียไป สองร้อยฮ่องกงนะผมอยู่ได้ สอง ชั่วโมง เพราะผมเล่นสล็อตทีละ สิบ เซนเน้นนั่งฟังเสียงกุ๊ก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 มีความสุขดีนะฮะนะแต่ถ้าอยากตื่นเต้นก็ไปดูบาคาร่าโอ้มีหลากหลายมีให้เล่นเยอะมากนะครับ แต่ว่าอยากให้ไปเอาประสบการณ์เนาะแล้วก็ที่นี่ดีครับ รับน้ำดื่มฟรีนะฮะในคาสิโนนะฮะหิวน้ำก็ไปรับน้ำดื่มได้ แต่มีมีทุกอย่างเลยนี่คนพื้นที่บอกว่ามีกาแฟมีทุกอย่างนะครับ
เครื่องดื่มทุกอย่าง
เพียบพร้อมให้ทุกท่าน entertain ทุกท่านได้เพียบพร้อมมาก เพราะนั้นครับวันนี้ง่ายๆไปถึงแล้วฝากกระเป๋าขึ้นไอเฟลวันคุณปูริดาอ่าอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นมองมองกันครับมองกันครับนู่นนู่นฮะนู่นคุณจิรฐาคุณสุภาพครับ คุณชวีวันคุณชยานิตนะครับ คุณสุภัตราคุณสุนันทา
ไม่หลบใช่ไหมคะ นี่เรากำลังจะเดินไปห้องพักนะคะ เราอยู่ชั้นสิบสองค่ะ โรงแรมนะเนี่ย ใหญ่มาก เวเนเชียน มาพักห้อง ศูนย์สามเจ็ด ชั้น สิบสอง นะคะ โรงแรมเวเนเชียน มาเก๊า นี่ค่ะ ห้องสวยค่ะ ห้องน้ำค่ะ ชมห้องน้ำ อืม มีไฟ มีน้ำดื่มให้นะคะ นี่ ชั้น สิบสอง นะคะ มองจากหน้าต่างลงไปข้างล่าง มีสระว่ายน้ำใหญ่นะคะ ทางด้านขวามือ มีหลายสระนะคะ มองจากนี้ไป มีประมาณ สามสระค่ะ แล้วก็จะมีลาน เนี่ยค่ะ ข้างล่างสวยมาก ขวาที่เห็นนิดๆคือหอไอเฟลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมหอไอเฟลกัน สระน้ำมีหลายสระหน้าของโรงแรมนะคะ จะเป็นร้านอาหาร มีตรงเพดาน อยู่ชั้นห้าค่ะ ของโรงแรม นี่เป็นร้านอาหารฝาคอ อี โอ้อลังการกว่าดูไบดูไบไม่มีไอ้อย่างงี้ไม่มีไอพ่นไอพ่นอย่างงี้ ไอ้ดูไบเป็นอย่างนี้เฉยๆแต่ไปมาสิบกว่าปีแล้วแหละนาน
มี มีไอ้ไอ้นั่นด้วยพี่ อ่าบอลลูนเอ้ยเป็นกาแล็กซี่เป็นดวงดาวอะไรเงี้ย
ตรงนี้เป็น
เป็นนานนานแล้ว แต่มันมีนานแล้วไงพี่
แต่ที่นู่น
พี่ถ่ายจากให้ให้พี่นัทถามอ๋อพี่นัทเขากำลังนั่น อ่าตรงนี้ตรงนี้
ตึกพักนะคะ เรามาชั้นหกนะคะ ชั้นหกนี้ก็จะมี มีสระว่ายน้ำ ถ่ายจบชั้นหกของโรงแรมนะคะ
ข้างบนก็ถ่ายวิวพาโนรามาได้นะครับ แล้วเราก็จะนัดเจอกัน
ตรงหน้าทางทางออกตรงในอาคารเนี่ยแหละ ตอนหกโมง
อาจะมีจุดนัดพบนะครับ ประมาณหกโมงเย็น นะก่อนที่จะเดินเราไปพาไปรับประทานอาหารนะครับอยากให้ท่านรักษาเวลาให้หน่อยเพราะว่าเดินไปรับประทานอาหารค่อนข้างจะไกลนิดนึงนะครับจะอยู่เวเนเซียนนะครับเพราะตอนนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมว่าไปเลยไหมครับ นะฮะไปเลยเนาะ
ท่านใดพร้อมแล้วไปเลยครับ
อ่าท่านใดพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญด้านนี้เลย
อันนี้ชุดเดียวเลยเหรอ ค่ะ เดอะปารีเซียนมาเก๊านะคะ อันนี้เป็นวันแรกที่เรามาถึงเราก็ ถ่ายรูปตรงโรงแรมนะคะ สวยงามมาก อันนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะคะ ติดตามช่องคลิปเราด้วยนะคะ เป็นตอนที่สองเที่ยวมาเก๊าสวัสดีค่ะ